สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในเกม UFC 3 EP นี้คือ EP ที่ 5 แล้ว EP ที่ 5 ครับอย่างที่เราได้บอกกันในท้ายคลิปของ EP ที่ 4 นะครับก็คือเราจะนำเสนอตัวละครอื่นกันบ้างครับเพราะว่า เนื่องจากว่าหมดในเรื่องของเรานั้นมันหายไปหมดแล้วนะครับอย่างที่ผมได้พูดไว้ใน EP 4 นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเสนอท่านผู้ชมได้ให้ดูกันด้วยการ2แมตช์นะครับก็คือ แมตช์นี้เป็นรุ่นของ Heavyweight นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งเราก็จะนำเสนอในการ เป็นแมตช์ของโฮนิจาครับจะเจอกับ เฉินหลงครับหรือว่าอาจารย์พนมครับจะปะทะกับเฉินหลงครับในแมตช์ที่2ครับแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์รุ่น Heavyweight ครับรุ่นใหญ่ครับ วันนี้สู้กันแบบ5ยกกันเลยทีเดียวเชียว นะครับระหว่าง ซิลเวสเตอร์สตาโลนครับกับ เดฟบาติสตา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 เจ๊ เอาครับกำลัง reload แล้วครับวันนี้มีด้วยกัน2แมตช์นะครับสำหรับ EP นี้ EP ต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนอกันยัง
Coming up next, it's a UFC heavyweight division collision.
ไง เม้นกันมาแล้วกันนะครับนี่ครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลน หรือว่าแลมโบ้ครับนี่ เรียกแลมโบ้ดีไหมง่ายดีเนาะ <laughs> จะเจอกับ The Animal Dave Batista วันนี้ไม่ค่อยเหมือนนะฮะ
You know, we trot out the term well-rounded in modern-day mixed martial arts, maybe more than we should, but this guy fits the bill.
เสียดายครับภาค นี้มันไม่มีบล็อก เลสเนอร์ บล็อกเลสเนอร์มันอยู่ภาค 1 กับภาค
Maybe doesn't stand out in any one area on film, but plus skills everywhere.
4คือ ผมก็ ลองเล่นภาคหนึ่งมาละภาคหนึ่งมันเล่นไม่ สนุก
And you got to think tonight, Joe, with his skill set,
มันเล่น ยาก เล่น ยังไงก็ไม่เล่นยังไงก็
he's more than comfortable really anywhere this fight goes.
ไม่รู้มัน ไม่มันนะครับ
If he needs to stand and strike, he can do it.
ก็เลย เล่นภาค 3นี่แหละ
If the fight hits the canvas, he can submit you.
ไปคือ ซื้อเคยซื้อมาละ
A lot of different skills brought to the table by this young man.
ภาคหนึ่งนะฮะ ซื้อมาแบบแผ่นก็ขายไปแล้วครับ
This guy has tremendous ground technique, and his ability to pass guard and get to a dominant position is elite.
มันเล่นไม่สนุกครับ เล่นยากฮะ ภาค 3 นี่โอเคครับเข้ามือสุดละ แล้วก็อยากเล่นมากเลยภาค4เนี่ย เดี๋ยวรอมันลดราคาแล้วจะซื้อมาเล่นนะเพราะว่ามันมีบล็อกเลสเนอร์นี่โอ้โหอยากเล่นมาก เดฟบาติสตาเปิด ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Well, you know, this fighter, as he makes the walk tonight, is going to be looking to lean on the speed and the footwork in this particular matchup.
ครับและนี่ครับคู่ต่อสู้ ของเดฟบา ติสตาครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลนครับ โอ้โหวันนี้ก็
Got to keep the hands high, right? You got to stick and move and get the head off the center line, given the power that's coming back.
สู้กันที่สนาม 02 อารีนา เช่นเคยครับเพราะว่าเป็นสนามที่ผมอ่าน เป็นครับ
But I'm just not sure that the opponent can match the quickness.
สนามอื่นผมอ่านไม่เป็นครับ ง่ายๆฮะสั้นๆแต่ได้ใจความ
Exceptionally fast on the feet, very good at using angles to set up his offensive attacks, and very sound defensively as well.
นะฮะ นี่ ก็ สู้กัน5 ยกนะครับกฎกติกาก็น็อกเอาท์หรือว่า
So has the reach advantage, figures to be able to use it here tonight.
นับคะแนนเหมือนเดิม นะครับหรือว่าทำการ submission นะครับ
This is one slick striker with which to contend.
นี่ครับ ดูระเบียบวินัยให้ เรียบร้อยท่อนบนท่อน ล่างแปรงฟันหรือไม่
This guy has some of the best takedown defense we've ever seen inside the octagon.
แปรงฟันก็โอ้โหเรียบร้อยครับ
His timing and his utilization of underhooks and sprawl are world-class.
ผมว่าเกม ของ EA เนี่ยมันดีอย่าง ฮะ การแต่งหน้า เนี่ย มันแต่งง่าย นะแต่ว่ามันแต่งไม่ละเอียด
And now our tale of the tape for this heavyweight fight.
ถ้าเทียบ EA กับ
So 2 years, the gap in age,
2K อ่ะถ้าเทียบ UFC 3 เนี่ย
some differences in height and reach as well. Here is Bruce Buffer.
กับเกมมวย ปล้ำ WWE เนี่ย 2K 19 หรือ 20 เนี่ย ผมพูดตามตรงนะ เกมมวยปล้ำเนี่ยเกมของ 2K แต่งหน้าได้ รายละเอียดเยอะกว่า แต่เกมของ UFC มัน มี choice ให้น้อยมากเลย แต่ภาค 4 รู้สึกว่ามี choice ให้เยอะนะเยอะมานิดนึงแต่ผมเชื่อว่าอย่างเหมือนเดิมอ่ะไม่ต่างจากเดิมมาก เอาละครับตอนนี้แมตช์นี้ครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนาม 02 อารีนาครับและแมตช์นี้ครับสู้กัน 5 ยกด้วยกัน แพ้ชนะอยู่การ น็อกเอาท์ submission หรือคะแนนครับ และตอนนี้ผู้ให้คะแนนและรายชื่อ มาอยู่ที่พิธีกรแล้วครับ และคู่ต่อสู้ครับคนแรกที่จะมาสู้ในแมตช์แรกของวันนี้ ในสนามแห่งนี้ครับ จากวอชิงตันดีซีครับ The Animal Dave Batista โอ้โหวันนี้กล้ามน้อยนิดมากเลยคือตัวจริงของบาทิสต้าเนี่ยกล้ามเยอะครับ กล้ามใหญ่แถมไข่ดาวให้2ฟองด้วยคือ ตัวจริงแกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรูปร่างตัวใหญ่ครับแต่ว่าเราทำการแต่งครับแต่งตัวละครเองฮะมันก็เลยเป็นสภาพอย่างเงี้ยครับ และนี่ครับคู่ต่อสู้ของบาทิสต้าครับซิลเวสเตอร์สตาโลนครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลนนี่โอเคนะครับถือว่าคล้ายอยู่แต่บาทิสต้านี่ไม่คล้ายเลยครับเหมือนตู้เจ้าครับเหมือนตู้เจ้าจะไปสวดมนต์
All right, here we go.
จะไปบิณฑบาต
I am fired up for this fight.
สุมาเล่นอะไรอย่างโง่
It's been a long time coming, and they're finally going to get after it.
โอเคครับตอนนี้ เริ่มแมตช์กันได้ครับ
And we are underway.
บาทิสต้าปะทะ ซิลเวสเตอร์สตาโลน คู่นี้ก็ แน่นอนครับน่าจะเดือดได้อยู่โอ้บาทิสต้าหัวเหมือนตักโตเลย โอ้ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวนี่ครับต่อยไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาโอ้ไม่ได้ครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลนเนี่ยหรือว่า เราจะจำกันดีครับภาพเป็นบทบาทของนัก
Good defense there.
มวยนี่ก็ต้องร็อกกี้ครับ ในหนังร็อกกี้โอ้ยโดนเตะไปนี่ Superman Punch แต่วันนี้ครับเราไม่ได้ใช้มวยสากลนะ เรามีทั้งส้นตีนแล้วก็หมัดครับ เอาครับ
Joe, huge block there.
บล็อกได้ ต่อยขึ้นไม่
The defense is holding up.
โอ้ยไม่โดนหมัดเกลี้ยงขวาไป
Right here to the top.
เอาต่อยโอ้ยเอาบาทิสต้าบาทิสต้าจะร่วงไหม
He is rocked right here.
โอ้ ยังครับยัง
He's trying to stay up.
ยืนอยู่ครับบาทิสต้าโ อ้แยบไปจังหวะนี้โดน2หมัดแล้วครับ
Hard straight punch.
ซิลเวสเตอร์สตาโลนว่าไง
Well, that's
หมัดเกลี้ยงขวาไปบาทิสต้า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 จะไหวไหมบาทิสต้าโอ้เกือบครับ
And another one. He's in trouble. Huge uppercut misses.
เตะไปพับดอกโอ้ไม่โดน ทางนี้ ต่อยเข้าไปโอ้ยก็หัวเต็มๆ
He's
บาทิสต้าเอาอีกแล้วครับ
got to be careful here. He's clearly in trouble.
โอ้โหบาทิสต้าเหมือนจะน็อกครับหลายจังหวะครับ
All right, under 3 minutes now to go in round one.
อุ้ยแบ็คแฮนด์ไม่โดน หมัดขึ้นขวา ไปเรียกว่าเป็นหมัดฮุกของซิลเวสเตอร์สตาโลนครับหมัดหนักมากฮะ
And he's looking for that left.
แยไปไม่ได้ครับป้องกันได้ครับซิลเวสเตอร์สตาโลนหมัดนี่ครับกวักมือให้เรียก
Lands an outside leg kick of his own.
เตะไปจังหวะนี้แยบไปซ้ายขวาโดนอยู่พอสมควร แบ็คแฮนด์ไม่ได้ทางนี้หมัดฮุกเข้าไปโอ้โหบาทิสต้าจะร่วงหลายรอบแล้ว บาทิสต้าเอ้ายังไงตัดลำตัวไหมไม่ได้ อัปคัตไม่ได้ไม่ครับอัปคัตอัปคัต
Oh, spinning back fist. He solved him right there. Very nice.
ไม่โดนบาทิสต้าแยบ ไป
He hurt him with that hook.
แยบไปหนีครับแต่ทางนี้โอ้โหหมัดนี้ เน้นๆครับ เอาครับตอนนี้คงต้อง เล่นงานที่ นี่ก่อนครับโอ้โหหมัดขวาเข้าไป จะเปิดแยบเข้าไปก็ไม่ได้ครับ แยบไม่ได้แยบไป ฮุกไปไม่ได้ทางนี้บาติสต้า จะเล่นงานแต่ทางนี้โอ้
Good punch.
เอาครับบาติสต้านี่น่าจะถนัดเรื่องนี้ครับ
And separate.
เรื่องล็อกเรื่องเหวี่ยงครับโอ้ไม่ใช่เข่าใส่นี่ตีเข่าน่าจะน็อกได้ครับสำหรับบาติสต้าฮะ โอ้ทางนี้หมัดนี้ไม่โดน ทางนี้แยบไปไม่ได้ครับ ซ้ายไม่โดนเหมือนกัน ผมออกหมัดซ้ายก่อนครับเพราะว่าหมัดซ้ายอยู่ใกล้กว่าครับ ถือว่าไม่งั้นก็หลอกล่อได้ซ้ายขวาอุ้ยไม่ได้ครับ
Really swung for the fences with that hook,
ถ้าเรา ฮุกขวาจังหวะนี้น่าจะน็อกนะ
but misses. Just tagged him with the right hand there.
โอ้เดี๋ยว เอาอุ้ยเกือบครับไม่ได้ ครับ
Excellent feint with the kick.
จังหวะนี้แน่นอนฮุกขวาโอ้ได้ด้วย โอ้จังหวะดีครับแต่ว่ามันไม่ร่วงละ ฮุกขวารอบนึงไม่
This fight is dangerously close to being stopped.
ได้จอย จบยกแรกครับ
Round one.
บาทิสต้านี่
By the bell.
โดน ต่อยทีกล้ามหายไป
That's the end of the round. You heard the horn, and it came just as he was stunned
หลายโลเลย นี่ ครับ ซ้ายขวาจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหนี่ครับ
by a huge shot right before the end of the round. So,
บาทิสต้าเอง ก็ตัดลำตัวได้ครับ
saved by the bell.
แต่ว่านี่ครับหมัดฮุกเนี่ย
Back to the stool, 60 seconds with which to recover.
ฮุกขวาวันนี้ครับ เราเห็น
We'll see if his corner can keep his head in the fight.
บ่อยมากครับ
And here's another shot to the head that really stuns.
ของซิลเวสเตอร์สตาโลนครับบา ทิสต้าก็โหเล่นงานหมัดซ้ายครับแต่ไม่ได้ครับ คือแกโดนฮุกขวาอยู่ตลอดครับ จังหวะที่จะน็อกหลายครั้งเลยครับนี่ครับบาทิสต้านี่มีอาการบาดเจ็บแล้วครับ
What a brawl that round was.
มีอาการสลึมสลือครับลืมเลยครับวันนี้มีนัดกับน้องเมีย
Brittany Palmer in the building.
สำหรับบาติสต้านะ นี่ครับส่วนคนนี้ครับนี่คงจะเป็นน้องเมียครับน้องเมียที่เพลียให้กับเราได้ ไม่ใช่ละบ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ <laughs> อ่ะยกที่2ครับกำลังจะเริ่มขึ้นเลยครับบาติสต้าปะทะซิลเวสเตอร์สตาโลนครับ ยกที่ 2 ครับมาชนหมัดกันก่อน
Round two is underway.
Now, starting off this round, you've got to think that the
เพื่อเป็นการ ทักทายอย่างมีมารยาท และแน่นอนโอ้
barrage that he endured in that last round is still affecting him.
ยฮุกซ้ายไม่ ได้ทางนี้ ฮุกขวาโดนแต่โดนกกหู
He's going to want to start this round off and move and avoid taking any damage.
แม่ ฮุกขวา เข้าไปเอ้า ยังไงอุ้ยหลบดีครับบาติสต้า
Well, the offense has been there.
เองก็
He is landing some good shots, but not really stringing them together.
พยายามที่ จะ หลบ ครับ ทางนี้
And
ฮุกขวาเข้าไปฮุกขวาเข้าไปโอ้เอาบาติสต้าโดนจะน็อกไปเรียบร้อยครับ เรียบร้อยโอ้โหยกที่2บาติสต้าโดนเปิด
Excellent timing here.
ด้วยฮุกขวาแล้วตามด้วยหมัดซ้ายขวารัวๆครับ
Big left hand for the victory.
Yeah, Joe, just an absolutely gorgeous shot to spell the end for his opponent.
โอ้โห คือเรียกได้ว่า ซิลเวสเตอร์สตาโลนไม่
Crowd is absolutely loving it.
เปิดโอกาสแล้วก็ไม่ เปิดจังหวะให้บาติสต้าได้
He gets the near-perfect land.
สวนกลับครับ
I'm not even sure his opponent saw it coming, but just the way he drew it up here tonight, saw that little crack of an opening and barged right through it to get the knockdown.
นี่ครับ จังหวะนี้โอ้ ไม่ใช่ ฮุกขวาครับเป็นหมัดซ้ายครับ หมัดซ้าย แล้วต่อด้วยขวาแล้วซ้ำด้วยหมัดขวานี่ครับจังหวะนี้หมัดซ้ายฮะ
There it is again.
ต้องขออภัยด้วยนะครับจังหวะนี้เกมไม่พลาดผิดฮะซ้ายเข้าไปที่แก้มครับ แก้มขวาของบาติสต้าแล้วซ้ำด้วยหมัดขวาไปที่ปลายคางครับนี่แล้วตอนแรกคาดเกิดว่าไม่ซ้ำเนี่ย
Here it is one more time. Bam! Nighty night.
บาติสต้าลุกขึ้นได้แน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้นแต่ปรากฏว่า ซ้ำไป 2-3 หมัดบาติสต้าแน่นอนไม่ไหวครับ
And there he is after a massive knockout here tonight. Near perfect execution
โดนงัดเข้าไปปลายคางแบบนั้นเป็นใครใคร
and a seminal moment for him here in the octagon tonight.
ก็ต้องร่วงครับโอ้โหนี่ครับ
All right, the official decision is in.
ซิล เวสตาโลนครับเอาชนะบาติส
Here once more, the veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer.
ต้าไปได้ครับโอ้โหด้วย หมัด ที่อันหนักหน่วงของเขาครับบาติสต้านี่ถึงกับเซ็งเป็ดครับ
The winner by
ผู้ชนะครับคือซิลเวสเตอร์สตา โล
So there he is, the man of the moment. Certainly maximized the showcase here tonight, Joey gets a big win by way of the knockout.
น เอาชนะไปได้นะครับที่ยกที่ 2ครับ คู่นี้ก็สู้กัน ไม่ นานนักนะครับ
Certainly kept the judges out of it here tonight.
เดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะรีบกดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอดูกันได้ครับผมเชื่อว่าแมตช์นี้ต้องออกมาเป็นแมตช์ที่มีคุณภาพไม่ต่ำเตี้ยเรี่ยเรียนก็โอเค
All right, coming up next, it's a UFC lightweight division bout.
ใช้ได้นะ โอเคครับวันนี้ ครับข้อมูลของโทนี่จาและฉลงเฮ้ยไม่ใช่ใช่ละถูกละกูพากอะไรเนี่ย นี่ครับสนามแห่งนี้ผมนี่เป็นคนสร้างกับมือครับ
Well, no doubt this young man is preparing to unleash some devastating kicks on his opponent tonight.
ผมนี่ใช้ ส้นตีนทั้งสองข้างเนี่ย ประกบ อิฐบล็อกเนี่ย เข้าด้วยกันแล้วก็สร้างสนามแห่งนี้ได้
You talk about guys like Thiago Alves, Jose Aldo Jr.
ใครเชื่อนี่ก็ผม ไม่รู้ว่าจะบรรยายยัง
The kicks on this young man, absolutely powerful.
ไงละ ไม่น่าเชื่อได้นะคำพูดกู เนี่ย
He can do major damage, too, just by landing a couple of them.
เอาครับ ตอนนี้ก็ตรวจสภาพของโทนี่จาครับสภาพบอกโอ
You've seen
เคใช้ได้
fights of his where he lands one kick to the body or one to that lead leg, and you get an immediate welter bruise.
พี่เลี้ยงก็ สักมา หลายหลายลาย นี่ ฟันนี่ก็ใส่อันเดิม นะ
Really as powerful a kicker as we've seen in the UFC in some time.
โอ้วัน นี้แน่นอนครับสนามแห่งนี้
This guy is a great striker.
วันนี้แมตช์นี้3 ยกครับ
What he wants to do is land hard and early, get the respect of his opponent, and avoid any grappling exchanges.
3 ยกเข้าด้วย กัน โทนี่ จากับเฉินหลงครับ นี่ จาพนมกับเฉินหลง เรียกได้ว่าเป็นคู่เอกของ EP นี้ครับ EP นี้จะต้องดูเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับ กดแชร์ให้ผมด้วย
So you know what this fighter can do offensively, but defensively, I'll be surprised if he gets put on his back tonight.
นะครับ เพื่อเป็นกำลัง ใจครับเวลามีคนกดไลค์ เยอะๆนี่ มันจะมีคนเข้ามาชมเยอะๆผมก็จะดีใจครับ
The takedown defense
มันจะมีกำลังใจทำต่อ
really jumps off the film. Great balance, a solid base, as quick a sprawl as anybody in this division.
มันก็จะ สนุกสนาน ตื่น เต้น รื่นเริงครื้นเครงม่วนใจ ขนาดนักเลยแต่นะอูแต่
And a lot of fighters offensively waste a lot of energy trying to bring this fighter down.
นะ กดให้เด้อเนอ กดให้ได้นะครับ
May want to try to beat him on the feet, because if you're going to employ the takedown,
กดให้ด้วยนะ จ๊ะ เอา ครับตอนนี้ก็ตรวจ
more often than not, this guy will sprawl and stuff your shot.
สภาพของ เฉินหลงครับ
This guy is an excellent striker.
แน่นอนครับเฉินหลงอันนี้ น่าจะเป็นเฉินหลงวัย
What he wants to do is utilize his footwork, his takedown defense, land hard strikes to get the victory.
ละอ่อนครับ วัยที่เรียกได้ว่าเป็นไอ้หนุ่มหมัดเมา เมา ยาดองข้างบ้าน ก็ยาดองราคาถูก
And now our tale of the tape for this lightweight fight.
<laughs> โอเค อ่ะ เรามาดูอายุ ครับอายุก็
So at least on paper, even matchup here.
จริงๆก็น่าจะเยอะกว่านี้แหละฮะแต่ว่า
A lot of similarities across the board,
เกมเนี่ยมันจำกัด ได้แค่นี้ครับสูงๆก็
evenly matched when it comes to the numbers.
พอๆกันนะครับน้ำหนักก็พอๆกัน
To get us started with the official introductions, we go inside to the veteran voice of the Octagon.
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นความ มักง่ายของผม เองนะฮะ <laughs> ที่ใส่สูงน้ำหนัก
Here's Bruce Buffer.
ใกล้ๆกันง่ายดีนะ
Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds in the UFC
เอาครับผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้เรามา อยู่กันในสนามที่โมบาย
lightweight division. Introducing first,
กับผู้สนับสนุนของ
fighting out of the blue corner.
เราอย่างเป็นทางการครับน้องพิตตี้เสื้อสีแดง
This man is a kickboxer, making his professional debut here tonight.
คือ แกไม่เปลี่ยนยกทรงนี่ยกทรงไม่เหม็นนะฮะเพราะว่าแกฉีดน้ำหอม
He stands 5 feet 7 inches tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Bangkok, Thailand,
<laughs> กูไม่รู้นะกูก็ไม่เคยดมนะโอเค
the Gentleman.
นี่ครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับเราได้เจอแล้วครับกับโทนี่จาครับ
His opponent,
ที่วันนี้มาจากประเทศไทย
fighting out of the red corner.
แหละ
This man is a kickboxer,
และคู่ต่อสู้ของโทนี่
making his professional debut here tonight.
จาครับ วันนี้ โอ้โห
He stands 5 feet 7 inches tall,
นี่ครับโชว์กำลังภายใน
weighing in at 155 pounds.
หนังจีน
Fighting out of Hong Kong,
<laughs> อ่ะ วันนี้ครับจากฮ่องกงครับไชน่าครับประเทศจีนฮ่องกง
Assassin.
จีนครับ เฉินหลงครับหรือว่าแจ็คกี้ชาน นี่ นี่ฮาว นี่ฮาวอย่าผวนอย่าหวนแล้วก็นี่ฮาว
When the action begins, our referee in charge,
และแน่นอนครับกรรมการผู้อาวุโส
Eve Levine.
So Eve Levine draws the lightweight assignment here.
ตุ๊ซี่ แลมสิง <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคครับ เริ่มแมตช์กันได้ชนหมัดกัน
All right, we are underway here at the home of the UFC, the T-Mobile Arena here in Las Vegas.
ก่อนไม่ต้องชนละเอาครับ รอบก่อนเนี่ยโทนี่จะเอาชนะดอนนี่เยนได้ รอบนี้จะเอาชนะไอ้หนุ่มหมัดเมาได้หรือไม่ โอ้ยมาถึงหมัดเมาแกมาละมาแล้วจะไม่หมัดเมา
Well, some have gotten through, Joe. This shot is blocked.
เอาละครับ เฉินหลงเองก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับที่ เขาได้แสดงนะครับ โอ้โชว์สเต็ปนี่
Really swung for the fences with that hook, but misses.
เอาเว้ยเตะไปโอ้โหนี่ครับบล็อกได้ นี่หลายคนคงอยากจะชมแมตช์นี้กันตื่นตา
And he's looking for that left.
ตื่นใจโอ้ยนี่ครับ หมัดซ้ายขวา
Splits the guard, connects with the punch there, Joe.
จอดกันมาไม่โดน คือ มันมีหลายหลายเรื่องฮะที่เราอยาก
This is a bit of a chess battle here.
จะให้สองคนนี้ได้แสดงหนังร่วมกันแล้วก็สู้กันอย่างเงี้ยแต่มัน แหมมัน
Tries some serious power in that kick, but misses.
เราไม่ค่อยได้เห็นนะ วันนี้ครับในเกมแห่งนี้ UFC ในสนามทีมโมบายแห่งนี้แน่นอนครับเราจัดให้ได้ครับ อ้าวบล็อกได้ครับ ตอนนี้หมัด
And a nice left hand there on the inside.
ซ้ายของ โทนี่จาครับ โอ้ยพี่จาของเรา
Also, he gets clipped once again here, Joe, and he continues to be vulnerable by leaning in.
โอ้ยไม่โดนไม่โดน คราวนี้แหม เตะแบบจว ลมไปก่อนครับ
He's keeping his head on the center line. He's got to change things up a little bit here.
ทางด้าน ของเฉินหลงครับก็มาพร้อมเต็มที่ครับร่างกายสดใส
Oh!
อ้าวโอ้ยโดนถีบเข้าไปบล็อกได้อ้าว
And both fighters exchange in the pocket.
ทางนี้จอดครับมาโอ้หลบได้ครับเฉินหลง โอ้วันนี้โทนี่จาเรียกได้ว่าเจองาน ยักษ์เลยครับเจองานหินแล้ว
Really missed with that right hand. Jab.
เอ้าเรียกได้ว่าออกหมัดเหมือนกัน เตะโอ้ยหลบได้บล็อกได้เหมือนกันโอ้ถ้าเกิดบล็อกไม่ได้นี่มีร่วงครับ จอดครับ มาโอ้
Oh, looking to set up that head kick.
เอาเอา แม่ อ้าวโทนี่จาว่าไงต่อยไม่โดน หมัดเครื่องขวาไม่โดนอีก
Head kick lands, Joe.
เอาการคอดอกนี้ โอ้เกือบครับเกือบ
So 3 minutes have flown off the fight clock there.
เอาครับเฉินหลง พยายามดูทักษะของโทนี่จาครับช่วงยกแรกนี้ อ๋อ
Joe back to the body attack here, that shot blocked.
บล็อกได้โดนต่อยคืนเหมือนกัน โอ้เรียกได้ว่าคะแนนตอนนี้เฉินหลงน่าจะนำครับ เตะไป ไม่โดนโอ้
Just missed with that huge kick.
ยจังหวะนี้ ตอนนี้สูสีกันบ้างครับ คะแนนนี่เฉินหลงน่าจะนำอยู่นะครับเพราะว่าการออกหมัดนี้เข้าเป้ามากกว่าครับ โทนี่จา
Attempts a big hook to the head, but misses.
หมัดซ้ายไปไม่โดนครับ โทนี่จาอุ้ยบล็อกได้เฉินหลงอัป
Joe, huge block there.
คัตไม่ได้ครับเพราะว่า
The defense is holding up.
โทนี่จาฮันพยายามบล็อกไว้ครับ ตากล้องนี่โอ้ยตากล้องบอกกูอยากกลับบ้านนะ
And he lands a nice kick.
ตรงนี้ นี่ครับเตะไป
1 minute to go here in the opening round.
ไม่โดนโดนถีบ กลับ อัปคัตโอ้ไม่ใช่ครับตัดลำ ตัว
Nice inside leg kick.
ทางนี้โอ้ยหมัดฮุกขวาของเฉินหลงและฮุกก้อยเกือบครับเกือบ
Slips the
ทางนี้เตะก้อยไม่ร่วงเหมือนกัน
30 seconds to go in the round.
เอาดิครับเอาอัปคัตอีกไม่โดน สลับเท้าเตะไม่โดน โอ้โหแมตช์นี้ โอ้โหโทนี่จาน่าจะได้รับบาดเจ็บมากกว่าอุ้ยหมัดขวาครับ
15 seconds. Oh, nice. The kick is there to the body.
โอ้อีก ไม่กี่วิครับเอ้ายังไงโอ้ยยังไงจะน็อกไปโอ้ยจะน็อกไปแม่
That horn sounds means we have reached the end of round one.
เวลา ครับ ระฆังช่วยไว้ครับโอ้โหเฉินหลงนี่
Oh, saved by the bell.
ออกหมัด มารัวๆครับ
The round is over.
โอ้โห
He got stunned by a massive shot just before the end of the round.
ออกมา เป็นขบวน ท่าเลยครับ นี่ครับ พี่เลี้ยงบอกโอ้ต้อง
So now he goes back to the stool, wobbly a little bit.
ใจเย็นๆครับต้องมีสติมากกว่านี้ ครับเพราะว่า นี่ครับเฉินหลงครับ
We'll see if the corner can maximize these 60 seconds and keep his head in the fight.
มาแบบเร็วเหมือนกัน โอ้ซ้ายขวาเข้าไป แล้วก็โอ้โหพยายามที่จะดันไปต่อครับ
Let's take a look at that again.
โทนี่จานี่ไม่มีแรงเลยครับ คือแรงแกเนี่ยคงโดนตัดช่วงนี้ครับ นี่ ครับ
And let's get a better look at it from a different angle.
จะเหวี่ยง หมัดไปคือเข้าใจนะฮะคนเราเวลาแบบต่อสู้แบบนี้มันค่อนข้างดีเหนื่อยนะนี่ครับพูดถึงทฤษฎีความเป็น จริง
Arianny Celeste in the building as usual.
โอ้อีน้องนี่ หุ่นดีมากครับ <laughs> กูไม่ได้พูดถึงทฤษฎีแล้ว ดูครับ1 2 3จังหวะเด้งของก้นโอ้ได้เลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กูลืมทฤษฎีหมดละ <laughs> มาแมตช์ที่2ไม่ใช่แมตช์ที่ 2 ยกที่ 2 ชนหมัดกันหน่อยเพื่อให้
All right, here we go with round two.
เป็นการ
He's definitely going to want to start this round off fast and try to pick up where he left off.
ไม่เสีย มารยาทเอาละ ครับโทนี่ จาขอยงแยงกันก่อนเอาละโทนี่จา
His opponent was in big trouble at the end of that round.
เอา คืนไหมเอาคืนต้องเอาคืนนะครับยกนี้เพราะว่า
Just out of range with that right hook.
คะแนนนี่ค่อนข้าง
Ooh,
โดนตบ ตูด
beautiful shot.
<laughs> คะแนนนี่ค่อนข้างที่จะโดนนำพอสมควรครับ เอาโดนโอ้ยเวนนะโอ้โห
He is stumbling.
จังหวะนี้บล็อกไว้ก่อนถอยไว้ก่อนอุ้ยเกือบ เอาโทนี่จาเตะไปบ้างเอาแล้วครับ เอา เราต้องเล่นหมัด
Trying to land the elbow there to no avail.
ที่แบบว่า เข้าวงในบ้างครับไม่งั้นเนี่ยเอาบล็อกไว้ได้ อุ้ยอันตรายครับเฉินหลงเห็นแบบนี้
Punch coming, it's blocked.
ไม่น่าไว้ใจ
Just misses with the straight right.
ครับ เอา ศอกกลับบ้างไม่โดนฮะอยู่ไกลไป back kick ไป
Well, he left his head open again there, Joe.
ผมไม่ได้ครับ
He's going to have to make some adjustments with his corner if we get to the next round.
คือจะใกล้จะไกลพี่ แกหลบหมดเอ้า เตะ ไปอีกไม่ได้
He continues to lean in and move into the strike of his opponent.
เอาไว้ เข่าไม่ ได้ครับอุ้ย แกไว มากครับเฉินหลง
Not a good look for him defensively here.
เอ้าไม่ได้จน ขึ้นฝั่งหาง เตะก้านคอ อุ้ยบล็อกได้อีกมาหมัดสั้นก็แล้วซ้ายขวาไม่โดนฮะคือโดนได้แต่แกบล็อกดีครับโอ้ยก้านคอ
How about that shin?
นี่มีโอกาสแพ้มากครับทุกคน
Well, at this point, he's really got to...
ก้านคอไปเอาแพ้
Whoa! This could be it right here.
ที่ไหนเอาละเว้ยสู้เว้ยเอาซ้ำซ้ำสิเอายังไงมาเอาสิสนลงลุกขึ้นมามาเลยนี่หาวไอ้นี่มาจ้า ไม่โดนอุ้ยเกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับเตะเข้าไปเอายังไงหมัดหัวไว้หมัดหัวไว้หมัดหัวไว้โฮนิจาโฮนิจาโอ้ เจ็บคอแป๊บนึง แป๊บขอโทษ โอ้ยเกือบครับ
Sound defense there as he blocks the shot.
โทนิจา เกือบจะน็อกครับโอ้ยชุดจับนี่ไม่โดนอ้าวเกือบแล้วครับมาหมัดหุกขวามาว้าวหุยมาซ้ายเต็มบ้องหูถอยก่อนถอยก่อนคุณนิจาใจเย็นครับฉลงใจเย็นสิใจเย็นสิมาทางนี้นี่มาซ้ายมาเอาไงต่อ
They continue to exchange.
เอาไงต่อเอาไงต่อนี่ครับตะการขอไปไม่ได้ไม่ได้ถอยเลยถอยไม่เป็นไร
Under 2 minutes to go here.
Come on baby โชว์จักแร้ก่อนจักแร้วันนี้โกนมาอย่างดี
This could be it.
ไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้ back kick เข้าไปไม่โดนโอ้ย
Just missed with a huge kick.
โดนหมุนเตะครับ ทางนี้เอาไงต่อ อุ้ย
Starting to do some really significant damage to the body here.
ลำตัว แล้ว หมัดนี้ โดนแก้มของโทนี่จา
Another strike lands there.
Absolutely.
ครับก้านคอไหมก้านคอไหมแล้วยังไง
Can he hang on?
ก้อยเกือบแล้วสำหรับเฉินหลง อุ้ยดอกนี้ไม่โดนครับโทนี่จานี่มีความเหนื่อยพอสมควรครับ มีความล้าของร่างกายครับ โอ้โหแต่ว่าแน่นอนนะ โอ้บล็อกไว้ได้ครับ
Just missing on the high kick there.
scissor kick ไม่ได้ ยังไงฮะ พยายามคิดอยู่ครับว่าจะออกหมัดอะไรดีคือเราจะออกไปสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ครับมันมี
30 seconds to go in round two.
โอกาสที่จะน็อกได้ตลอดเวลาครับเกมนี้ก้านคอไม่ได้นี่ ทำตัวไปก่อนเดี๋ยวเราคงต้องเล่นพับนอกแล้วฮะ
All right, 20 seconds to go in the round.
เล่นพับนอกก่อน เอาข้างนี้ดีกว่า นี่
Beautiful right leg kick.
เล่นขานี่นะครับไวมากเลย ต้อยเกือบ
Lands to the body.
เอายังไงโอ้โหเกือบครับ
Round three next.
หมดยกที่2ครับเอาครับแน่นอนครับเข้าสู่ยกที่3อย่างเป็นทางการแน่นอนอย่างนี้โอ้ต้องดูอาการของโทนี่จาครับ มีการบาดเจ็บที่
All right, let's check out some of the action from that round.
ตาซ้าย นี่ครับ นี่ครับจังหวะนี้
Here's a vicious kick that results in a knockdown.
ไม่ต่อเข้าไปด้วยส้นตีนครับ คือจระเข้ฟาดหางจังหวะนี้ สวยมากครับ
Here it is from another angle.
นี่ครับม้วนครับปั๊บโอ้ย สวยครับสวยมาก คือเฉินหลง เนี่ยจะน็อกตอนนี้ก็ได้ครับแต่ว่า
Let's take a look at it from a different angle.
จาพนมไม่ซ้ำครับ เป็นน้ำใจนักกีฬา <laughs> ไม่ซ้ำเนี่ย โอ้ยส่วน
The beautiful Jenny Andrade getting us going.
น้องชุดแดง น้องใส่เสื้อแดง ใช้ไรจริงหนอสมยงจมูกน้องนางกระโดงอุ้ยไปไปครับ <laughs> เอาครับยกที่3ครับ เรามาชมกันดีกว่าครับ
Here we go.
สำหรับยกที่
5 minutes remain in the fight.
3แมตช์ นี้ครับยกนี้คือยกตัดสินนะ ครับ
That last round was an all-out brawl.
ถ้า เกิดว่าไม่มีการน็อกเอาท์ก็คงจะต้องนับที่คะแนนแหละ
If they continue like that in this round, someone's getting knocked out.
ครับ สำหรับยกนี้ เตะไม่โดนนะ คือ stamina ของเฉินหลงนี่มีเยอะกว่าครับตอนนี้ ความเหนื่อยอะไรเฉินหลงนี่น่าจะได้เปรียบครับเอาทางนี้โดนเตะกันขอไปแล้วนี่หมัดซ้าย หมัดขวาไม่โดน
He's hurt here.
ทางนี้โทนี่จาซุปแมนพันไม่โดนเหมือนกัน
Body kick, look at that.
เตะเข้าไป ยับเข้าไป ยังไงดี จะเข้าวงในก็ ยังไงดีจะเข้าไหมจะเข้าดีไหมไม่เข้าวะเข้าไป
Just missed with the left there. Total strikes.
ไม่ได้ฮะ มันยากครับ คือจังหวะใกล้ๆเนี่ยเราก็ ถ้าเข้าไปเราก็เสี่ยงที่จะโดนเข่าโดน ศอกของเขาเหมือนกัน นะ
Blocks the shot.
อ่ะ ไอ้ศอกไม่โดน ต้องรอดูจังหวะก่อนเอาแล้วนี่ศอกไปโอ้ย
Oh, he missed that kick. Wow, what a back and forth exchange.
ยังไงเข้าไปอุ้ย ไม่ได้
And there's a nice shot to the body that lands. First one to the midsection from him all night.
อุ้ย ฟันศอกไม่ได้ พยายามเข้านะ นี่ก็ back kick ไปก่อนเตะลำตัวไปก่อน
Just misses there with the left.
มานี่ก็เตะขาไม่ได้ครับโอ้ย
3 Minutes now to go in this one.
ก้านคอไม่ได้เหมือนกันเอาเหนื่อยครับเหนื่อย เอา โอ้ยโดน
Oh, buckled him there.
back kick ไป
Beautiful shot to the body.
ตบไม่ได้โอ้ยยังไงครับโทนี่จาพยายามดูจังหวะโอ้ย
And he connects there.
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคก้านคอไหมไม่โอ้ยเวลา
He's in deep danger right now.
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆก่อนใจร่มๆก่อนฉลงอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิโอ้ยมันรัวเลยรัวรัวเดี๋ยวเราน็อกแน่ครับน็อกแน่อย่างนี้
Deep danger.
อ๋อโอ้ย พยายามครับผมพยายามจะไม่เตะนะแต่ลืมตัว
Oh, how about a huge kick landed?
ผมต้องใช้หมัดฮุกแล้วครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ เอ้าไม่โดน
Well, it's all pace and pressure down the stretch.
อีกนิดเดียว
He is really lighting them up now.
คือ ต้องคงต้องปล่อยฮุกขวาครับจังหวะนี้ มันไม่ได้ครับไกลไปฮะ
And he eats a kick.
โอ้ย ถีบบาทาลูกพับเข้าไป อ้าวยังไงฮะ
Just misses with a left hook there.
ฮุกขวาไม่โดนโอ้ เตะขวาไปไม่ได้
Lands it to the leg.
Switching stances here.
เตะซ้ายดี กว่า ซ้าย มาซ้ายอีก
And he continues to chop away at that leg, Joe.
เล่นงานขาครับ
Another nice leg kick there.
ไม่ได้ ฮะเตะขวาดีกว่า ขวาเอา มายังไง
Beautiful kick.
มาขวาอีกโอ้บล็อก ได้เอาเวนนะ
And lands a good shot.
ก้านคอเอาเวนแล้วโอ้โห
It's again the experience.
จังหวะนี้ มาจงแค่ต้องหาไม่ได้อีกคือพยายามไม่อยากจะเล่นท่าหนักฮะแต่ว่า
He's been working hard defensively. Kick block there.
มันไม่ได้นี่เอาดิเอาดิมาเตะแล้วมาโอ้โห
30
ฟาดเข้าไปเมื่อกี้หนักมากครับ
seconds to go.
โอ้
20 seconds to go in the fight.
เหนื่อยครับทั้ง คู่เองก็เหนื่อยครับยกที่3นี่ค่อนข้างจะอืดพอสมควรครับ
He just whips that punch in.
เอาแล้ว ครับท้ายยกแล้วเอาออกมาได้เต็มที่เอาเวรแล้วเวรจ้าจ้า เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว1
Oh, he's out.
วิแล้วยังไงกรรมการบอกไม่ไหวเวรละกู
Beautiful
โอ้ โหไม่น่าครับ
KO late in the fight.
Well, that's exactly what UFC President Dana White is looking for.
โอ้นี่หนี หาวเลย
You got to try to keep the judges out of the equation because you don't know what the scorecards are going to read.
อีกนิด เดียวครับ ผมไม่น่ารีบเลยคื อกะว่าแบบ
So
พอท้ายยกใช่ไหม
instead of maybe sitting on a lead down the stretch, Joe,
กะว่าจะ รีบๆใส่ ซะ
he went for the knockout, and it certainly materialized organically there, landed the huge shot,
ไม่ทันนะ ไม่ทันเฉินหลงครับ ดูครับโทนี่จาคือแบบ ท้ายยกเนี่
debilitated his opponent, and gets the desired knockout result here tonight.
ยท้ายแมตช์เนี่ยโอ้โห พยายามรีบแล้วครับ
Check it out here.
คือผมไม่น่าใจร้อนนะถ้าเกิดว่าปล่อยเนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับ เราอาจจะได้นับคะแนนได้นะ โอ้แต่นี่ ครับ
So there he is as the celebration continues.
พลาดแวบเดียวชิบหายเลย
A huge knockout for him here tonight
ครับนี่หนี ฮาว บอกไอ้หนีโอ้เรียบร้อย
that could hold up as one of the better knockouts of the year.
เป็นแมตช์ที่เรา
Ladies and gentlemen, referee Gabriel Hayes called a stop to this contest at 4 minutes, 59 seconds of the third round.
ได้รับ ความแพ้พ่ายครับสำหรับแมตช์นี้ แน่นอนครับแพ้ อย่างน็อกเอาท์ยกที่3 ครับในวินาทีสุดท้ายครับ
Declaring the winner by knockout,
ผู้ชนะครับ
Assassin.
So there's the man of the moment, just the way he drew it up here tonight as he gets his hand raised and does so emphatically.
คือ เฉินหลง ครับหรือ ว่าแจ็คกี้ชานครับ โอ้ ชนะ แบบน็อกเอาท์ครับ แพ้ ในจังหวะที่ไม่น่าแพ้ครับ
By way of a KO. Perhaps some bonus money is coming his way at the end of the night.
โอ้ เสียดายมากครับ เอาว่า คลิปนี้ก็จบไปแล้วครับจบ
I'm not sure. Still a few fights to go, but at the very least, you can be sure his next fight will be a big one,
ด้วยกัน 2 แมตช์ด้วยกันนะครับสำหรับ EP 5 นี้นะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ EP นี้อย่าลืม
and he will celebrate deep into the night with his teammates, his coaches, and his friends
นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรจะเป็น
after this monumental victory here under the bright lights tonight.
EP 6 หรือว่ายังไง ยังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากจะให้ใครเจอกับใครอะไรยังไงบ้างนะครับยังไงก็เสนอแมตช์กันมานะครับเพราะกับว่าผมได้อ่านหรือว่าได้เห็นแมตช์ที่แบบว่ามันน่าจะเข้าท่านะเดี๋ยวจะเอาลงแล้วกันนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าได้เล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะติดลมติดใจนะครับ <coughs> เอาว่าวันนี้นะครับผม Snook SNRAW ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราไว้ด้วยนะครับยังก็ซับช่องเกมไว้ก่อนนะครับ ส่วนแน่นอนครับผมมีchannel ส่วนตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครชอบที่ผม cast เกมอย่างนี้ก็ Subscribe ไว้นะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ